กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสุวรรณีสิริเวชพันธ์ สมาชิกวุฒิสภา เรียนขอบพระคุณท่านประธานนะคะเรียนไม่ได้ อยู่ในส่วนของเรื่องของตสรแต่ว่า เนื่องจากในอีกหมวกหนึ่งเรียนเป็นประธานอนุกรรมการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก ในคณะกรรมการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรม ก่อนที่นั้นจะเข้าไปสู่คำถาม เรียนคงอยากจะ ขออนุญาตเล่าสู่กันฟังนะคะเนื่องจากว่าขณะนี้ หน่วยงานที่มา ให้ ข้อมูลกับเราเนี่ยประกอบไปด้วยหลายหน่วยงานและเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจฐานรากทั้งสิ้น ในส่วนของคณะกรรมการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมโดยคณะอนุกรรมการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก เราได้จัดทำรายงาน ฉบับหนึ่งผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้วแล้วเข้าใจว่าในไม่ช้าไม่นานนี้คงถึงมือแต่ละท่านในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่เราได้ระบุอยู่ในในรายงานนะคะที่จะต้องทำงานประเด็นอะไรบ้าง ในการศึกษาครั้งนั้นเนี่ยเราทำการศึกษาทั้งหมด จากแปดจังหวัด จากกลุ่มพี่น้องเศรษฐกิจฐานรากที่ครอบคลุมอยู่ในเรื่องเกษตรแปรรูปด้านท่องเที่ยวชุมชนด้านอุตสาหกรรมที่เป็นขนาดเล็กหรือเรียกว่าเรียกว่า เอส เอ็ม อี นะคะ ทั้งหมด ส่งแบบสอบถามไปทั้งหมดสามร้อยสิบเจ็ดชุด ลงโฟทามโฟกัสกรุ๊ปทั้งหมดยี่สิบสี่กลุ่ม ข้อเดี๋ยวไม่คงไม่เวลาจะลงในรายละเอียดแต่ว่าอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะ นอกเหนือจากการที่เราหาข้อมูล ในเชิงพื้นที่แล้วเนี่ยแล้วก็ข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐที่ทำเนี่ย เราก็ตั้งข้อสงสัยว่าเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยไม่ได้มีอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้น เรามีหลายประเทศซึ่งมี บริบทใกล้เคียงกับประเทศไทย อยู่หลายประเทศแต่เราไม่สามารถศึกษาได้ครบเราก็เลือกประเทศที่ ด้วยข้อด้วยเหตุผลต่างๆกันนะคะทั้งหมดสามประเทศคือ จีนเวียดนามญี่ปุ่น แล้วเราก็ดูจาก best practice ของเขาแล้วดึงในสิ่งที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ เราได้ข้อมูลสรุปสั้นๆได้ว่าทั้งสามประเทศเนี่ยค่ะ ได้กำหนดให้ ได้กำหนดนโยบายเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติในการดำเนินการของหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน ทำให้เกิดการขับเคลื่อนนโยบายอย่างเป็นรูปธรรม เชื่อมโยงกันโดย เรียนขอขีดเส้นใต้อย่างนี้นะคะโดยกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ การใช้ฐานข้อมูลในการขับเคลื่อนและดำเนินนโยบายการสร้างกิจกรรมบนฐานทุนในพื้นที่ ประเทศ มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับกิจกรรมของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยรัฐทำหน้าที่ในการสนับสนุนการเงินงบประมาณและส่งเสริมการตลาดทำให้เกิดการกระตุ้นและเปลี่ยนแปลง ข้อเสนอที่เราทำไปนั้นเนี่ยมีทั้งข้อเสนอเชิงนโยบายและข้อเสนอในเชิงพื้นที่ซึ่งเรียนคงไม่ขอกล่าวรายละเอียดแต่จะขอ อภิปรายบางประเด็นและอาจจะมีคำถามไปถึงท่านนะคะ ในส่วนของข้อเสนอเชิงนโยบายทั้งเจ็ดข้อที่เราทำไปเนี่ย ข้อเสนอที่เรียนคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือเรื่องของการเป็นวาระแห่งชาติซึ่งเป็นข้อเสนอที่เราศึกษามาจากทั้งสามประเทศและทำและประสบความสำเร็จ แล้วก็ข้อเสนออื่นๆอีกนะคะ ส่วนข้อเสนอในของการที่เราจะทำให้เศรษฐกิจฐานรากตัวเองของเขาเองเข้มแข็ง มีทั้งหมด หกเจ็ด ประการ เราเพิ่งมีงานสามปีสว ครบรอบสามปีนะคะแล้วเราก็มีจัดกลุ่มทั้งหมดเป็นห้องสัมมนาย่อยสิบสี่ห้องนะคะ ห้องหนึ่งคือเสาเข็มความมั่นคง ซึ่ง ขออนุญาตเอ่ยนามท่านคุณหมออำพลเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ได้เชิญให้ดิฉันไปเป็นวิทยากรให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนกับพี่น้อง ก็เป็นการเน้นย้ำว่าสิ่งที่เราได้มาจากการลงพื้นที่ทั้งหมดแปดจังหวัดก็จะคล้ายๆกันเลย จากที่พี่น้องมาสะท้อนให้เราฟัง ดิฉันอยากจะฝากเรียนถาม อาจจะเป็นข้อเสนอแต่ขอถามท่านว่าในสิ่งต่างๆต่อไปเนี้ย มันเราได้ทำอะไรไปแล้วถึงไหนอย่างไรนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบว่าการจะทำให้กลุ่มพี่น้องเศรษฐกิจฐานรากไม่ว่าอยู่กลุ่มใดก็ตามจะภาคบริการท่องเที่ยวชุมชนเกษตรแปรรูปเลยก็ตามเนี่ย ปัจจุบันนี้เราพูดเสมอเด่นก็จะได้ยิน ในวิทยุเวลาพูดกันนะคะว่าพี่น้องเกษตรกร ต้องเปลี่ยนความคิดโดยใช้การตลาดนำการผลิต แต่ท่านเข้าใจไหมคะ ว่าพี่น้องบางครั้งเวลาเดินลงพื้นที่เขาไม่เข้าใจอะค่ะว่าการตลาดนำการผลิตหมายถึงอย่างไร นี่ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐที่ทำในส่วนนี้จะต้องไปดำเนินการให้เกิดเป็นรูปธรรม ประเด็นที่สองที่เราคิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจฐานรากเกิดความเข้มแข็งคือ การต่อยอดโดยใช้องค์ความรู้ในชุมชน เราเสนอว่าควรจะมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน ในทุกพื้นที่ เพราะว่าอะไรคะ เพราะในทุกพื้นที่ที่เราลงไปเรามีปราชญ์ชาวบ้านในระดับต่างๆเรายังไม่ใช้เรายังไม่ได้ใช้ความรู้ปราชญ์ชาวบ้านที่มีอยู่ขณะนี้ มาให้ก่อประโยชน์แท้จริง ก็ขอถามว่าขณะนี้ เรามีบัญชี หรือไม่ในการขึ้นทะเบียนปราชญ์ชาวบ้านในทุกพื้นที่ ที่ชาวบ้านอยากจะรู้ข้อมูลอะไรแล้วเนี่ยสามารถตรงไปยังผู้รู้เขาไม่ต้องมาลองผิดลองถูก ประเด็นที่สามที่คิดว่าจะเป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากคือ การสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงพาณิชย์ และพูดเป็นทฤษฎีดูสวยหรูค่ะแต่เวลาถึงทางปฏิบัติบางครั้งชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ แต่ขณะนี้ พี่น้องประชาชนหลายพื้นที่เริ่มเรียนรู้ ประเช้านี้นั้นก็ประชุมกับ คณะของสวเพื่อประชาชนเรามีอนุ รับเรื่องร้องเรียน ก็ปรากฏว่ามีเรื่องร้องเรียนมาจากจังหวัดหนึ่งท่านทราบไหมคะชาวบ้านบอกว่าเขาปลูกข้าวแล้วเขาอยากได้ จี ไอ ทำเรื่องไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้ ประเด็นแบบนี้ค่ะที่คิดว่าชาวบ้านเริ่มตื่นตัวที่อยากจะรู้เรื่องแบบนี้หน่วยงานภาครัฐต้องขับเคลื่อน ให้เร็วพร้อมกับที่ประชาชนอยากจะขับเคลื่อนก็เป็นประเด็นที่สามนะคะ อีกหลายประเด็นที่ฉันคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่อง การบริหารหรือมีความรู้ในการจัดการธุรกิจ พี่น้องไม่ว่าจะกลุ่ม เอส เอ็ม อี หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ถ้าเขาจะเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจ ไม่มีทางประสบความสำเร็จไม่รู้วิธีลงรายรับรายจ่ายไม่รู้จะควบคุมต้นทุนอย่างไร ทำตามมีตามเกิดมันก็จะอยู่ได้แป๊บเดียว แล้วก็จะไม่สามารถต่อสู้ได้ในโลกที่การแข่งขันสูงขนาดนี้นะคะก็ขอสอบถามท่านว่ามีโครงการที่เป็นรูปธรรม ที่จะเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านธุรกิจ ให้กับกลุ่มพี่น้องเศรษฐกิจฐานรากอย่างไร ยังคงไม่ขอใช้เวลาเยอะนะคะเพราะว่า รายงานฉบับนี้ น่าจะถึงมือท่านและท่านรบกวนท่านช่วยไปศึกษารายละเอียดเพราะว่ารายงานปัจจัยสู่ความสำเร็จเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย เราไปเก็บข้อมูลจากพื้นที่จริงๆเรียนโยงว่าเราได้ไปการไปศึกษาจากสามประเทศ สิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่ง ในสามประเทศที่เราค้นพบก็คือ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้ถึงทุกพื้นที่ เราเคยได้ยินคำว่าถนนถึงไหนความเจริญถึงนั่นใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนจากถนนแล้วค่ะเพราะเราเข้าสู่โลกดิจิทัล ก็แปลว่าโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ถ้ายังไม่ถึงพื้นที่ พี่น้องประชาชนจะทำการซื้อขายออนไลน์แล้วก็ทำการขายสินค้าออนไลน์ได้อย่างไรคะ เน้นสอบถามจากกสทช.เรามีโครงการอินเทอร์เน็ตฟรี เน็ตประชารัฐ แต่กำลังแรงส่งมันไม่ถึงค่ะ แล้วมันก็เป็นระยะสั้นๆ เน้นได้สอบถามฝากท่านสอบถามต่อไปคือ กสทช.บอกท่านว่าถ้าเรามีการขึ้นทะเบียนกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากแล้ว เขาสามารถ จะ provide หรือให้อินเทอร์เน็ตฟรีในกลุ่มที่มีการระบุเฉพาะเจาะจงได้ สุดท้ายเป็นคำถามสุดท้ายที่ท่านอยากทราบก็คือว่า จากการศึกษาและ เพื่อจะทำรายงานฉบับนี้ เราพบว่า เราไม่มีฐานประเทศไทยขนาดนี้ เราไม่มีฐานข้อมูล แวมูลค่าทางเศรษฐกิจ ของเศรษฐกิจฐานราก ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เพราะว่าข้อมูลอยู่กระจัดกระจาย สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเสนอก็คือว่าการจัดทำระบบการบริหารข้อมูลสารสนเทศด้านเศรษฐกิจฐานราก เพื่อให้มีข้อมูลทั้งเชิงปริมาณ เชิงคุณภาพ ทั้งระดับประเทศ ภูมิภาค จังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน หากเรามีข้อมูลสารสนเทศแบบนี้แล้ว การของงบประมาณจะไม่ซ้ำซ้อน กิจกรรมจะไม่ซ้ำซ้อน และงบประมาณจะถึงมือประชาชนอย่างแท้จริง ก็จะเป็นคำถามสุดท้ายของดิฉันก่อนจะจบการอภิปรายว่า ท่านมีระบบฐานข้อมูลเชิงเศรษฐกิจ มูลค่าของเศรษฐกิจฐานรากหรือไม่ และถ้ามีไปค้นได้จากที่ไหน และถ้าไม่มีหน่วยงานภาครัฐคาดว่าจะทำข้อมูลเชิงสารสนเทศนี้ขึ้นได้หรือไม่ ขอบคุณค่ะ